วันนี้นะเราจะเดินทางไปที่เขาโจดกาญจนบุรีกัน ก็ออกตัวไปเจอน้องฟ้าก่อนที่ปั๊มแถวพัฒนาการนะคะ เมื่อคืนคือฝนตกหนักมากอะทริปนี้เอา Gladius ไปจ้ะจุดนัดพบต่อไปนะคะ แถวศาลายานะ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดมีสมาชิกอีกประมาณ 2-3 คนนะ นี่ก็เราก็ขี่ชิวๆอยากเป็นคนตาม ให้น้องฟ้าขี่นำไป แต่ก็เปิดแมปไปด้วยกันนะยิ้มลอยนะ เช้านี้นะคะ
พาหลง
เรามาถึงกันก่อน แต่ว่าฟ้าพาหลง
ยืนหนึ่งเรื่องนี้
แล้วนี่มีเวลา1ชั่วโมงนะ นั่งกินรอสมาชิกอื่นนะคะ ก็แบบทริปนี้กินไฮโซนิดนึง กินสตาร์บัคค่ะ
คือแบบเอ้ยมันได้แบบ
ไม่เน้นหรู
เราเน้นแบบพลังใบข้างทาง
อะไรอย่างงี้ แต่วันนี้น่ากิน
เออวันนี้ดูของแน่น
ความคาดการตลาดนะ เขาขายของซื้อครบ500ได้กระเป๋าสตาร์บัคนะคะ ก็เอาสิ ใช่เรื่องไหมเนี่ย เอาไปสะพายขี่มอไซค์ยังไงก่อนตอนเนี้ย
เออ น้ำก็ไม่ได้กันด้วยนะดูทรง
ซื้อครบ500นะคะ
เออเราต้องลงทุน
หลังจากเจอสมาชิกครบทุกคนแล้วนะคะ ก็ออกเดินทางกันต่อนะ เดี๋ยวเราก็ขับขี่ไปเรื่อยๆชิวๆนะคะสำหรับทริปนี้ไม่ได้รีบร้อนอะไรก็อาจจะมีแวะพักเยอะหน่อย ตอนนี้เราก็แวะ
พี่ภพยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่เหรอ
กินไอศครีม หนองโพนะคะ
สวยไปขี่มอเตอร์ไซค์ โอ้ อยากไปมาก
อันนี้เราอยู่แถวไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยไอ้น่าจะสุพรรณนะ
บางเลนอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ
อันนี้ลำลูกบัวเหรอปตทลำลูกบัวเหรอไม่ใช่
อ๋อนี่ดอนตูมนครปฐม
อืม
ดูตามบินใบเสร็จ ขี่ตามอย่างเดียววันนี้
ใช่ เก็บท้ายสบายมากสุดยอด
<laughs>
ต้องรู้ว่าอยู่ข้างหลัง
ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ค่อยออกตัว นี่เรามาแวะกินไอติมเสร็จเราก็เดี๋ยวขี่ไปชิวๆนะทริปนี้ชิวๆบอกเลย นี่เดี๋ยวไปร้านข้าวต่อนะแล้วก็ค่อยยิงยาวจะติดงานบวชนิดหน่อยนะเต็มพื้นที่ งานบวชหรืองานอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ เขาดู enjoy กันมากดูมันดีอะ เต้นสู้ร้อนมากจ้า นี่นะคะเราแวะกินข้าว มื้อกลางวัน
ข้าวไข่เจียวหมูสับไข่หวาน
ไม่ใช่ของเธอเหรอ
ของเอมค่ะ
จะไม่กิน
เฮ้ยหอมอ่ะพี่แกงหอมมาก
อ๋อ
อย่าไม่
ข้าวอย่างสวยอ่ะ
สวยจัง
พี่ป้องเห็นไหมวิวนี้
เออใช่
เออวิวนี้โอ้
แม่น้ำกระบุรี
ไหน โอ้ยสวย
ที่ระนอง
ปาก ปากน้ำกระ
มา
อีกสัก
ระนอง
แล้ว
อาทิตย์หนึ่งได้ไหมลางานได้ไหม
อันนี้เราสั่งกะเพราหมูกรอบ
มันก็ 3 วัน
จะได้ยาว
กินข้าวเสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันต่อ ค่ำคืนนี้นะคะ เราจะพักกันที่นี่ค่ะ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ ที่นี่ก็มีบ้านพักนะ หรือว่าใครอยากจะมากางเต็นท์ก็มีลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่ค่อนข้างบรรยากาศดีร่มรื่น ต้นไม้สูงใหญ่ก็คือธรรมชาติเติมเต็มมาก หากใครต้องการมาเที่ยวสงบสงบ สดชื่นก็แนะนำที่นี่เลย อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาเรียบร้อยไปเก็บของที่บ้านพักนะคะ เราก็ออกไปเดินเล่นชมนกชมไม้ ชมธรรมชาติด้านในของอุทยานนะ แต่ว่าเสียดายมาช้ามาก เพราะที่เนี่ยเขามีถ้ำธารลอดนะคะ สามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้ ก็ค่อนข้างขึ้นชื่อเหมือนกัน ใครจะมาที่นี่ก็แนะนำเลย
นะ มันเลิศนะ
หลังจากที่หามุมถ่ายรูปเล่นเดินเล่นชมวิวทิวทัศน์ด้านในอุทยานกันเรียบร้อยก็เกิดอาการหิวเช่นเคยนะคะ พวกเราก็เลยขี่รถออกไปหาร้านข้าวแถวนี้กินนะคะ ก็จะบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ใครมาที่นี่ ร้านอาหาร เครื่องดื่มต่างๆมีขายนะคะ ไม่ต้องออกไปไกลด้วยขี่ออกจากอุทยานมาระยะหนึ่งนะคะ ด้านในของอุทยานเนี่ยก็ยังมี ร้านค้าสวัสดิการนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะอด มาที่นี่อิ่มท้องแน่นอน เอานะคะ
ยอดอ่ะ
ทำไมของชาวบ้านอ่ะ น่ากินอ่ะ
อันนี้อะไรมาม่าเตี๋ยวมาม่าเตี๋ยวมาม่ามาม่า
มาม่า
มาม่าต้มย
อันนี้อะไรคะ
ผัดพริกครับเดี๋ยวเปิด
ผัดพริกแล้วก็
นี่ผัดพริกของแท้ต้องอย่างนี้นะครับ
อ๋อ เลิศ
ไม่ใช่ใส่พริกหยวกนะครับ
โอเคโอเค
จะหาได้ต้องมาบ้านนอกนะครับถึงจะได้กินผัดพริกของแท้
โอ้ผัดแหนมดูดีมาก
ำเธอขอกินคำนึงได้ไหม
อะไรอ่ะ
กิน มันหอมแล้วมันน่ากินมาก มันยั่วมาก
เนี่ย ผัดพริกของแท้ต้องกินต้องแบบนี้
เสียงธรรมชาติ
เสียงธรรมชาติ นี่นะคะถึงแล้ว
ไปเราอะ
ที่พักของเราเราพาเข้าชมก่อนนะ
มาเลย
มันก็จะสภาพเละเทะนิดนึงการวางของ มันเป็น ไม่เฟกไม่เฟกเรื่องจริง ก็มีทีวีมีผ้าขนหนูให้ อันนี้ที่ได้นอนนี่เป็นบ้าน103นะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นห้องน้ำกว้าง มีห้องนอน2ห้องนะคะ ก็คือมีแอร์ด้วยเด้อ อันนี้ห้องนี้เตียงใหญ่ เตียงเล็ก โอ้โห คือแบบห้องใหญ่มาก เหลือไว้ทำไม จริงๆเมื่อกี้พี่อีก2คนน่ะนอนห้องนี้ได้นะ ไปมาเป็น2หลังเฉยเลย ดีมากมีแอร์เหมือนกัน สรุปมีการน้ำร้อนป่ะ ไม่มี
แต่คาดว่าตรงสวัสดิการ
ใช้ได้ใช่ไหม เอาแกแล้วทำไมพี่โป้งไม่นอนนี่อ่ะ
เขาจะได้คือตอนแรก
เดี๋ยวเราได้ยินหรือเปล่ากลางคืนอะไรอย่างงี้
เออ
แรงมากแม่ ฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้น
<laughs> แล้วก็มีเดียว
ไม่แล้วเตียงมันใหญ่เตียงมันกว้างมากอ่ะ
เข้าใจ
เหมาเหมาไปเลยครับ
เนี่ยมันอยู่ในคลิปหมดแล้ว ที่พูดอะไรไป
พี่บงอ่ะเอ็ม
มือแก
<laughs> เนี่ยบ้านพักรัตนโกสินทร์103ไตรตรึง
มาแล้วมาแล้ว
อุ๊ย จริงด้วย
ตายยากจริง ตอนนั้นก็ไม่กลัวเนาะก็หลับสบายดี
ฟ้า ฟ้าหลอนค่ะ
แย่มาก
อะไรค่ะ
ก็คือ
จะถ่ายคลิปเอาคืนไง
พาไปดูที่เกิดเหตุเลยค่ะ
อ๋ออีกห้องนึงค่ะที่เกิดเหตุไม่ไปแล้ว หมดอารมณ์เดินไปดูปิดประตูให้แล้ว
คือจะมีคนนอนคนเดียวค่ะ แล้วก็อยู่ๆก็ย้ายงงมากค่ะ
คนบาป เช้านี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปกินข้าวเช้ากัน
กินที่ไหนคะ สวัสดิการนะคะ อุทยาน รัตนโกสินทร์เอ้ย
พูดถูกเปล่าชื่ออะ
เฉลิมรัตนโกสินทร์ค่ะ
อยู่ตรงไหนข้างหน้านู่นใช่ไหม
ใช่
อ๋อนั่นไงร้านค้าสวัสดิการ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ พูดเต็มมะ
เต็มเวอร์
เมื่อกี้เกือบไม่เต็มอะแกอะ
พูดผิด
เขากินอิ่มกันไปแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะใช่ข้าวต้มฉันน่าจะเย็นแล้วแหละ
ไม่อาจจะกำลังทำอยู่เปล่าเอาไอ้ฟ้ามันเดินมาตอนไหน อะไรฮะ
มันเดินมาก่อนเราสักพักแล้วแหละ
นี่นะคะ ราคาอาหารเครื่องดื่มที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะคะ
ฝนตกเราไปช่วยแล้วมาช่วยตอนแบบตี 2ตี 3
เอานึกว่าได้แล้ว อุ้ย
โอ้ยอ่ะโชว์เขาหน่อยโชว์เขาหน่อยโชว์คอน
ยัง
อะไรอ่ะ
เทนต์โจ๊กครับ
โจ๊ก
รสไก่กระเทียม
ใช
นี่มีต้
โอ้
่
มโค้ง มีต้มโค้ง
advance มาอีกอ่ะ
ต้มโครง
มีต้มโค้ง
ป้าไว้ต้มตรงนั้นแล้วใช่ไหม ต้มยัง
มีใครเอาน้ำเปล่านะมีอีกนะตรงเนี้ย
โอ้โหมีที่
ขอน้ำเปล่าหน่อย
เอาไปขวดหนึ่งเอานะคะ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
วันนี้กูกินหมูกระเทียมไข่ดาว แล้วคือเขาต้ม ดูดิ จะคือไซส์มันใหญ่มากอ่ะเขาต้มอ่ะ
ข้าวต้มเหมือนกันค่ะใหญ่ม
จริตมาก
จริตเกลียด
าก
จริตจริต
จริตมาก
ใหญ่มากอ่ะ ข้าวเราดู soft ไปเลยอ่ะ
เออดูเบาเบา
หมูอะไรอ่ะหมูแห้งๆนะ
หมูกระเทียมขอบคุณค่ะดูน่ากินอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาหยิบมาเลย
วันนี้นะคะก็เตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพกันโดยสวัสดิภาพนะ แต่ว่าเราอ่ะจะไปขับขี่รถเล่นวนเขาโจดก่อนนะ มาทั้งทีไม่ได้เลยไปเล่นโค้งกันสักนิดสักหน่อย ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ หลังจากขับขี่เล่นโค้งกันมาอย่างสนุกสนานหลบขี้ช้างต่างๆนานานะคะ ต้องบอกว่าโค้งเขาโจก็เป็นอีกหนึ่งโค้งที่มาขับขี่สนุกแต่ว่าทางค่อนข้างแคบหน่อย แล้วก็อาจจะมี ต้นไม้ล้มบ้างนิดหน่อยด้วยความที่เป็นทางช้างผ่านต่างๆนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึง
แต่ฝั่งนู้นเห็นปะ
ในส่วนของจุดชมวิวอีกจุดนึงเนี่ยที่ควรแวะเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดตำบลเขาโจดแล้ว
ร้อน เลยอ่ะ ฝั่งที่เราอยู่
นั่นก็คือจุดชมวิวยอดเขาโกเต็งนะคะ คือถ้าเพื่อนๆ search GPS ก็ลองแนะนำให้ search คำว่า จุดชมวิวบ้านปลายนาสวนนะคะหรือว่า
ลงปุ๊บจบเลยนะ
จุดชมวิวสำเภาทองอำเภอศรีสวัสดิ์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีองค์เจดีย์นะคะ สักการะได้นะ แวะ ก่อนกลับ แล้วก็เดินทางกันโดยสวัสดิภาพเช่นเคยค่ะ กุ๊กกับเพื่อนๆ the gang เนี่ยก็แวะชมวิวถ่ายรูปกันตรงนี้ ตรงนี้มุมสวยมากๆเลยนะ ใครชื่นชอบมองวิวภูเขาแล้วก็ วิวแม่น้ำ ดูที่นี่ได้อีกหนึ่งจุดสวยงามค่ะ เอาทุกคน
ไม่แต่
แต่ตอนที่ฟ้าต่อเอ็มอะตอน
ทริปนี้เจอพี่โป้งนะคะ ใช้ยางรุ่นเดียวกับกุ๊กเลย
เซนทาโร่
Freder Style เป็นยางจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะ นี่ลายเดียวกันใช้ Centuro ST เหมือนกันไงล่ะ ไหนๆเมาส์เลยสัมภาษณ์อยากรู้เลยว่าใช้แล้วเป็นไงคะ
ดีครับ เกาะถนนดีมากแม้ว่าบางจังหวะก็มีลื่นแต่ว่าอยู่ในวิสัยที่ควบคุมได้
จ้า
สุดยอดเลยยางดีราคาประหยัดทนทาน
เยี่ยม
ชอบครับ คุ้ม
<laughs> คุ้มจริง คุ้มจริง
จริง
อันนี้เขาใส่กับ R1200 RT นะคะ BMW เลิศเวอร์
เลิศเวอร์ เลื้อยโคลนมาแล้ว
เออเลื้อยมาแล้วเมื่อกี้ผ่านมาทุกอย่างเลย
เลื้อยมา ผ่านมา3โคลนแล้วโอเค
ตะไคร่ก็เจอ
เออ
โอ้ยตะไคร่เพียบเลยอ่ะเมื่อกี้
ใช่ ไม่
ตอนนี้นะคะเราก็ เตรียมตัวออกเดินทางกันต่อ เตรียมตัวออกเดินทางกันต่อ อันนี้เส้นสิ้นสุดเส้นเขาโจดนะคะ เราแวะชมวิวกันตรงนี้นะสวยมากแล้วก็ ไหว้เจดี ชื่อว่าเจดีอะไรนะ เจดีสำเภาทองนะคะ ใครผ่านมาเส้นเขาโจดก็ลองแวะดูตรงนี้ ได้ชมวิวด้วยได้บุญด้วย น้ำมันฉันก็เตือนแล้ว เพิ่งเตือน แต่เดี๋ยวลองวิ่งไปก่อนไม่รู้มันจะหยุดหรือเปล่า ก็ก่อนกลับของก่อนกลับอีกรอบนึงเราก็หิวอยู่แล้วละก็ขี่มาขนาดนี้นะคะ แต่มันก็ไม่ได้ เหนื่อยหน่ายอะไรแต่แบบว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะแวะพักกินก่อนยิงยาวกลับจริงๆแล้วที่กรุงเทพมหานครนะคะก็แวะโซนศรีสวัสดิ์เนี่ยแหละริมเขื่อนนะคะก็แวะกันที่ร้านพี่โจ๊ะ ตำลั่นเขื่อน
กับข้าวน่ากินเวอร์
ร้านนี้อาหารรสชาติเด็ดทุกจานเลยคือถ้าได้ไปอีกก็คงจะแวะเพราะว่ามันแซ่บ
กับวิวบรรยากาศริมน้ำ
ถ้าใครมีโอกาสผ่านมาก็ลองแวะดูนะ แล้วก่อนกลับแน่นอนว่าฝนกระหน่ำเลยค่ะก็เลยรอเวลาแป๊บนึงพอฝนคลายแล้วก็ เตรียมตัวเดินทางกลับจริงๆจังละ ใส่ชุดกันฝนกันเต็มระบบ นะคะเพราะว่าแน่นอนว่าข้างหน้าดูท่าว่าจะไม่หยุดตกสักทีเราก็ต้องลุยฝนกลับนะทริปนี้ก็ขับขี่ปลอดภัยกันทั้งไปแล้วก็กลับนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่สนุกมากๆได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะ แล้วเรามารอติดตามกันนะว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปท่องเที่ยวหรือว่ารีวิวอะไรแล้วพบกันใหม่กับรีวิวหน้าสวัสดีค่ะ